ย่านวงเวียนใหญ่ ซอยวัดใหญ่ศรีสุพรรณที่เลขที่ 9/1 แขวงหิรัญรูจีธนบุรีกรุงเทพบ้านดังกล่าวเป็นบ้านไม้สองชั้นข้างฝาบ้านทางด้านขวาเนี่ยพังหลุดหายไปทั้งแถบเศษไม้เศษหลังคาตกลงไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแวดล้อมโดยเฉพาะบ้านของลุงปัญญาสุทธิโกอายุ 74 ปีซึ่งบ้านอยู่ติดกับหลังดังกล่าวลุงปัญญาก็ให้การว่าวันที่ฝนตกหนักน้ำจะท่วมเข้าไปในบ้านลุงบางก็มีสัตว์เลื้อยคลานไต่เข้าไปภายในบ้านและก็จะมีเศษไม้เศษกระเบื้องตกลงไปด้วยมากกว่าปกติแถมบ้านหลังดังกล่าวที่อยู่ข้างเคียงกันยังไม่ตัดไฟฟ้าออกจากระบบสอบถามไปทางกรมธนารักษ์ก็บอกว่ายังติดต่อเจ้าของบ้านไม่ได้และล่าสุดก็บอกว่าบ้านหลังดังกล่าวทำท่าจะโยและก็พังลงมาลุงปัญญาก็จึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปแจ้งความที่ตำรวจสน.บางยี่เรือตำรวจรับแจ้งความเอาไว้และก็บอกว่าจะติดต่อบ้านหลังดังกล่าวให้มาจัดการซึ่งเป็นความเดือดร้อนของเพื่อนบ้าน